ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนะครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็ สมาชิกนะต้านแรงไม่ไหวนะสมาชิกนะ ขออยากให้สรุปสรุปสรุปก่อนสรุปล่างให้ก่อนแอดฮะจัดไปเลยฮะในคลิปนี้เดี๋ยวมาสรุปล่าง ครับเนี่ยเดี๋ยวผมเขียนเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวมาสรุปล่างฮะก่อนที่จะสรุปล่างก็มาดูสูตรสิบล่างกันก่อนสองตัวมาหนึ่งตัวกันก่อนนะสมาชิกนะเดี๋ยวก็ไปสรุปจับคู่ชุดตัดแต้ม จับคู่ชุดเต็มให้ก่อนนะฮะยังไม่ตัดแต้มนะสมาชิกนะก็จะเป็นชุดเต็มเหมือนงวดที่ผ่านมาแต่ผมจะแอบวงเน้นๆไว้ไว้ให้ นะครับเพื่อสมาชิกจะได้ไปจัด จองซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะครับ และให้กำลังใจ ผมด้วยดีเสมอมานะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะสมาชิกนะก่อนที่จะไปสรุปเป็นตัวเลขนะครับก็มาดูสิบล่างกันก่อนนะฮะสิบล่างเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ด้วยนะครับ อ่ะมาดู ฮะสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวงวดแรกได้แปดกับศูนย์ผลออกศูนย์สามอ่ะเลขแปดนะมาที่หลักสิบล่างนะโอ้มาแรงเอ้ย มาที่หลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่ หนึ่งงวดที่สองสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้หนึ่งกับสามผลออกหนึ่งศูนย์อ่ะ เลขหนึ่งอ่ะก็มาที่หลักสิบล่างอันนี้สูตรหลักสิบล่างนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวถูกเป็นงวดที่สองนะมาเช็คนะถูกเป็นงวดที่สอง ครับงวดที่สามสูตรหลักสิบล่างสองตัวได้ห้ากับเจ็ดผลออกห้าแปดก็เลขห้า ครับก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่สามสมาชิกนะถูกงวดที่สามโอ้ร้อนสมาชิก ร้อนร้อน <laughs> โทษทีนะสมาชิกเช็ดเช็ดเหงื่อแป๊บหนึ่ง <laughs> ไอเราจะเปิดพัดลมก็ไม่ได้นะเปิดพัดลมก็กลัวกระดาษมันปลิวนะสมาชิกนะเดี๋ยว ขัดนะการดูคลิปนะ มาดู งวดที่สามนะฮะเอองวดที่สี่สูตรหลักสิบล่างสองตัวได้ศูนย์กับสองผลออกศูนย์เก้าฮะ เลขศูนย์นะก็มาที่หลักสิบล่าง ก็ถูกเป็นงวดที่สี่ฮะงวดที่ห้าสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้แปดกับศูนย์เอาผลออกศูนย์หก เลขศูนย์ก็มาที่หลักสิบล่างก็ถูกเป็นงวดที่ห้าครับ งวดที่ห้าอ่ะมาต่อกันงวดที่หกนะสมาชิก เด่นสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้ศูนย์กับสองพอดอกศูนย์สองอ่ะงวดนี้ ก็แถมเลขสองมาด้วย ที่หลักหน่วยก็ไม่เอาเอาเฉพาะหลักสิบก็ถูกเป็นงวดที่หกนะครับ เอางวดที่เจ็ดนะสมาชิกนะงวดที่เจ็ด สูตรสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้เจ็ดกับเก้าพอดอกเก้าสองอ่ะงวดนี้เลขเก้างวดที่ผ่านมาเลขเก้าก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่เจ็ดนะฮะเจ็ดงวดลวกย้อนให้ดูแค่นี้จริงๆแล้วสูตรเดินยาวคนนี้สูตร สิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนี้นะสูตรจะเดินประมาณสิบกว่างวดนะสมาชิกนะเดี๋ยวผมแจก อ่ะไปแจกสูตรแล้วก็ลองย้อนขึ้นไปดูว่าจะได้สิบกว่างวดจริงเหมือนที่ผมพูดไว้ไหมนะฮะมาดูสิบล่างวิธีทำนะสมาชิกนะ นำหลักแสนหนึ่งครั้งนะฮะมาบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่สมาชิกนะ นะครับ อ่ะ บวกกันดูสามบวกแปดลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะหนึ่งบวกเก้าลงท้ายด้วยเลขศูนย์ นะศูนย์บวกสองก็ได้สอง สองบวกสองก็ได้สี่ สี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม สามบวกสองก็ได้ห้า ห้าบวกห้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเลขเจ็ดคงที่ก็จะได้เลขเจ็ดเป็นตำแหน่งแรกที่สิบล่าง เจ็ดบวกเพิ่มไปสองแต้มก็ได้เลขเก้าเอางวดนี้สิบล่าง นะได้เจ็ดกับเก้าอาสิบล่างผมเน้นเลยนะฮะเจ็ดกับเก้านะงวดนี้นะสมาชิกนะ นะครับอาสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ นะครับใช้จริง แค่สูตรผมเอาสูตรที่ นะผมเลือกสูตรที่ นะครับ เป็นบางสูตรก็คือสูตรสิบล่างเนี้ยสูตรเนี้ยมาให้สมาชิกได้รับชมกัน จริงๆแล้วสูตรหลักสิบล่างผมจะติดเลขคี่เยอะที่สุดนะเลขคี่ก็หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าก็คือเลขคี่ผมวางไว้ที่หลักสิบล่างนะฮะงวดนี้ ทีนี้ผมจะตัดมันเยอะเดี๋ยวผมก็จะตัดออกสักสักตัวหนึ่งก่อนนะสมาชิกนะ เพื่อจะเอาชุดเต็มให้สมาชิกดูก่อนนะอ่ะ แต่จะเป็นเจ็ดกับเก้านี่เป็นตัวยืนนะสมาชิกนะที่สิบล่าง ครับอ่ะงวดนี้เจ็ดกับเก้าได้เหมือนงวดที่ผ่านมาสมาชิก ก็พิจารณาด้วยเด้องวดนี้ สิบล่างนะ ลงให้ เป็นงวดที่ หนึ่งทับเจ็ดทับหกห้า นะครับ ก็ เน้นทั้งสองตัวนี่แหละฮะสมาชิกนะผมได้ทำ จับชุด อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะ ครับ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปไปพร้อมๆกันเลยสมาชิกนะใครที่ขอมา มารับไปเด้ นะครับ ไปหาจัด นะครับ กองสลากนะครับ ครับเปิดขายลอตเตอรี่ วันไหนก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกดูนะฮะ ผมจะลงชุดเต็มให้นะฮะ ชุดงวดนี้ชุดเต็มอาจจะเยอะหน่อยนะงวดที่ผ่านมาชุดเต็มได้เลขอ่าทุกทุกงวดอ่ะจะได้เลขเก้าเออจะได้เก้า เก้า เก้าชุด แต่งวดนี้ได้สิบสองชุดนะฮะแต่ยังไม่ได้ตัดดับนะสมาชิกนะอันนี้พูดถึงยังไม่ได้ตัดดับแต้มผมอันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับแต้มพูดง่ายๆนะผมจับทุก ชุดให้เลย นะครับ ก็เดี๋ยว ใกล้ๆเดี๋ยวก็จะมาตัดให้มันเหลือสอง สองถึงสองถึงสี่ชุดนะงวดที่ผ่านมาผมตัดแค่สองชุดจากเก้าชุดเหลือสองชุดอันนี้จากสิบสองชุดก็จะเหลือประมาณสักสามหรือสี่ชุด นะครับแต่ผมจะเน้นให้แค่สองชุดเหมือนเดิมนะสมาชิกนะอ่ะมาจับเป็นคู่ชุดเลยนะสมาชิกนะ นะครับก็อ่ะดู หลักสิบล่าง นะครับ หนึ่ง สามเจ็ดเก้า หลัก หน่วยล่างฮะศูนย์ หกแปดอ่ะจับชุดกันเลยเนี่ย อันนี้ตามสูตรผมนะฮะสมาชิกนะก็ใช้สูตรเก่าจากงวดที่แล้วแต่ยังไม่ตัด ดับตัดแต้มตัดอะไรยังไม่ตัดพูดง่ายๆนะสมาชิกนะเอามาจับคู่ชุดเลย นะสมาชิกนะจับคู่ชุดก็จะได้ ครับ หนึ่งศูนย์นะฮะ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปด สามศูนย์ สามหก สามแปดนะฮะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ฮะ เจ็ดหก ครับแล้วก็เจ็ดแปด ครับ เก้าศูนย์ เก้าหก แล้วก็เก้าแปด อ่ะทั้งหมดทุกงวดจะได้เก้า เก้า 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 เก้าชุดนะฮะแต่ งวดนี้นะครับ เอาชุดมันได้ชุดเต็มสิบสองชุดนะสมาชิกนะสิบสองชุด สิบสองชุดเต็มนะแต่ยังไม่ได้ตัดดับนะสมาชิกนะยังไม่ได้ตัดดับยังไม่ได้ตัดแต้มเหมือนที่ผมได้บอกไว้ ฮะ เดี๋ยวรอ แต่อันนี้ผม จับหลักแล้วพูดง่ายๆหลักสิบกับหลักหน่วยผมจับหลักแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดแต้มแต้มที่มันไม่มีในเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาตัดออกมันก็จะได้น้อยชุดกว่านี้อีกนะสมาชิกนะ อ่ะก็ชุดเต็มเด้ออันนี้ชุดเต็มสองชุดนะครับมีผมการันตีมีในนี้แน่นอนผมมั่นใจ นะสมาชิกนะผมมั่นใจอาสมาชิกอาจจะถามโอ้มันเยอะเกินแอดเอาเอาเอาส่งซิกมาสักหน่อยส่งซิกมาสักหน่อยสัก สักสองชุดเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยแน่แน่ผมผมรู้ว่าสมาชิก <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะมาเน้นให้เน้นเน้นให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะสมาชิกนะอ่ะ งวดนี้งวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับทับเจ็ด ทับหกห้าสมาชิกนะทับหกห้าอ่ะช่อง นะครับช่องแอดทอน นักคำนวณอ่ะ ช่องแอดทรนักคำนวณอ่ะสมาชิกนะ อ่ะก็ อันนี้ชุดเต็มด้วยชุดเต็มด้วยชุดเต็มเด้อ พิจารณาด้วย อ่ะแอดไม่เน้นให้เหรออ่ะ เดี๋ยวเน้นให้ <laughs> เออ ไปคิดแทนสมาชิกไปหมดผมนี่ก็แปลก <laughs> แต่มันจำเป็นมันก็ต้องได้ ได้ได้เน้นอยู่แล้วนะอ่ะผมเน้นนะสมาชิกนะผมเน้นงวดนี้ มีแน่นอน นะ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง นะ ผมเน้นให้เลขเก้าล่าง รองลงมาก็คือเลขเจ็ด นะสมาชิกตามนี้เลย ครับมาไม่มาไม่รู้แต่ตัวเด่น นะครับมาทุกงวดเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่โอเวอร์นะฮะใครที่ติดตามช่องก็จะรู้นะครับสำหรับเลขเด่นนะไม่บนก็ล่าง มาแน่ๆนะสมาชิกนะ คัดดีที่สุดให้สมาชิกช่องของผมอยู่แล้วนะครับส่วนจะมาไม่มาครับก็ขึ้นอยู่กับสูตรนะครับผมก็อยากให้สูตรมันเดินต่อนะสมาชิกนะอ่ะ เจ็ดกับเก้ามาแน่ๆหนึ่งตัว ครับ วงกลมไว้ใหญ่ๆเลย ครับมาแน่ๆหนึ่งตัวนะครับ สองตัวเนี้ย ล่างนะครับ ถ้าไปจับคู่ชุดกันก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแต่ผมไม่ได้เขียนนะฮะสมาชิกนะสมาชิกก็ไปจับเอาก็แล้วกันถ้าถ้ามาคู่กันนะฮะ แต่ผมจะจับตามสูตรของผมตรงๆแบบนี้นะครับอ่ะ ทีนี้สมาชิกมันเยอะใช่ไหมล่ะอ่ะมาดิ ผมเน้นให้เลยนะฮะ ชุดแรก แวบ อันนี้เด่นเด่นเด่นแต้มไว้ก่อน ฮะเด่นแต้มผมไว้ก่อนอ่ะ ชุดที่สอง อ่ะอ่ะผมเน้นให้ไปก่อนสามชุดนี้สมาชิกรีบไปจัดหา จัดลอตเตอรี่ไว้ก่อน นะ ผมเน้นให้ไปก่อนสามชุดนี้แบบตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะฮะสมาชิกนะมีละสามสามชุดนี้ นะครับ ผมมั่นใจ งวดที่ผ่านมาผมเน้นให้สองชุดจากเก้าชุดก็คือสามแปดกับสองเก้างวดนี้จากสิบสองชุดผมเน้นให้สามชุดก็คือเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าแปด ครับ ใครดับอย่าเพิ่งไปดับนะสมาชิกนะ หรือสมาชิกงวดที่ผ่านมาสมาชิกก็ไปเชื่อดับว่าเลขสองอะไรเนี่ยเลขสองดับจากต่างแดนอะไรไม่รู้มีคน เม้นมาใต้ใต้คลิปผม <laughs> มาจากต่างแดนไหนอีก <laughs> ผมก็งง <laughs> เลขดับอ่ะ ครับ มันก็เป็น อีกสูตรศาสตร์แขนงหนึ่งเหมือนกันก็เหมือนเลขเด่นเนี่ยฮะก็เป็นสูตรศาสตร์แขนงหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมาชิกต้องวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเอง นะครับถ้าสมาชิกเชื่อดับ ก็ถ้าว่าไม่มีเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขแปดอย่างเงี้ยสมาชิกถ้าไปถ้าคิดว่าสมาชิกแม่นเลขดับก็ไปตัดออกเลย นะครับถ้าสมาชิกไม่ชอบเหมือนผมสามชุดนี้สมาชิกก็มี ตัวเลือกนี่ฮะ ก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด สามศูนย์ สามหก สามแปด เจ็ดหก เก้าหกแล้วก็เจ็ดแปด ก็เนื่อง จากนั้นไปจากสิบสองชุดผมเน้นให้สามชุดนี้ไว้ก่อนนะสมาชิกนะ ไปพิจารณาได้เลยครับ นะครับมีเสียวแน่นอนสำหรับสามชุดนี้นะสมาชิกนะอ่ะก็ประมาณนี้ นะแต่อย่าลืมเด่นด้วยนะเด่นเก้ากับเจ็ดมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ชุดสรุปแบบเต็มนะฮะสมาชิกแล้วก็เน้นให้ด้วยนี่ นะครับ เน้นสามชุดนี้แหละอ่ะ ใคร ที่อยากให้ผมสรุปให้ก็ปะเหมือนก็เหมือนชุดสรุปเลยนั่นแหละสมาชิกนะ ก็ผมเน้นให้จากสิบสองชุดแค่เน้นให้แค่สามชุดเองนะสมาชิกนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาสามชุดนี้ไปลงกับบินชุดสรุปบนสรุปล่างเหมือนเหมือนเดิมให้นะฮะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันตามนี้เด้อ สมาชิกเด้อไม่ใช่ว่าพอไปสรุปแล้วไปเอาตัวอื่นออกไม่ใช่ผมก็เอาจากสูตรนี้แหละฮะสมาชิกนะเพราะว่าเป็นสูตรตายตัวอยู่แล้วนะไม่มีแก้ไขตัวเลขเนี่ย ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะเด้อสมาชิกเด้อ นะครับก็อยากให้มันเข้าเหมือนงวดที่แล้วเก้าสองตรงๆเลยผมให้สองชุดเองสามแปดกับเก้าสองมาเต็มๆงวดนี้ก็หวังว่าเราจะมีบุญร่วมกันนะสมาชิกนะเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็เก้าแปดอ่ะ ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้ จะเป็น สูตรเด่นบนต่อจากงวดที่แล้วเด่นบนแบบเน้นๆให้นะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ